เพลงต่อไป เราสัญญาว่า เราจะจำเนื้อไม่ให้แล้ว ขอร้องบ้างเด็กครับผมเพลงต่อไปสัญญาว่าจะจำเนื้อให้ได้เพราะว่าเพลงต่อไปเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆมันผิดไหม ที่เราจะไปพบเจอคนที่เรารักไม่ได้อีก Hey, yeah. Hey, yeah. ผิดไหม ที่ไม่ไปพบเธอ ไม่ต้องการพบเธอ ไม่ต้องการเจอหน้าใคร ผิดไหม ที่ไม่ยอมเข้าใจ ไม่อยากฟังเรื่องราวที่เธออยากอธิบาย ผิดรัก ที่เป็นคนรักจริง ที่เป็นคนฝังใจ รักและอยากจะลบเลือน ผิดรัก ที่อ่อนแอเหลือเกิน เกินจะยอมรับรู้การลาจาก รักเธอจนลำบากใจเหลือเกิน ปล่อยฉันไว้คนเดียวฉันยังจะทนไว้ ฝันได้ตามใจ ให้เธอได้แสนนาน ให้ฉันเจอความจริง ฉันทนไม่ไหว ใจฉันทำใจยังไง ทั้งหัวใจมันรักรักเธอ ผิดไหม ที่ไม่เข้มแข็งพอ พอที่จะเสียเธอ เสียให้คนอื่นเข้าไป ผิดไหม ที่ทำใจไม่ได้ ก็อยากทนเห็นเธอต้องลาจาก รักเธอจนลำบากใจเหลือเกิน ปล่อย ฉันไว้คนเดียวฉันยังจะทนไว้ ฝันได้ตามใจ มีเธอได้แสนนาน ให้ฉันเจอความจริง ฉันทนไม่ไหว ใจฉันทำใจยังไง ทั้งหัวใจมันรักรักเธอ ท่อนต่อไปเนี่ยช่วยกันร้องขอ inner เต็มๆทุกคนพร้อมกันนึกถึงหน้ามันที่มันทิ้งเราไป Yeah. ใจฉันทำใจยังไงทุกคนพร้อมกันทั้งหัวใจมันรัก รักเธอ Oh yeah, yeah. ขอร้องอีกเพลงได้ปะ อยากเต้นเหรอ อยากเต้นเหรอ แน่ใจนะ แน่ใจนะ งั้นทุกคนลุกขึ้น ลุกขึ้นทุกคนลุกขึ้นเสร็จอยากเต้น อะไรนะอะไรนะ ป้าขาไม่ค่อยดี งั้นป้าขยับแค่ท่อนบนก็ได้ ป้าขยับได้มันมี step นะป้านะหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ยได้ ป้าสามารถขยับได้หรือถ้าเกิดรู้สึกว่าทั้งตัวหมอนรองกระดูกไม่ค่อยดีเราชูมือขึ้นมาแค่นิ้วอย่างนี้แล้วเราก็บิดไปบิดมาบิดไปสนุกได้เหมือนกันเข้าใจไหมฮะ โอเคแต่คนที่ไขข้อดีสันหลังดี ไม่ใช่สันหลังไม่ใช่สันหลัง สันหลังยาวแต่ของผมไม่ใช่ของคุณ คนที่ไขข้อดีคนที่ร่างกายสมบูรณ์กรุณาลุก